ไปอีกแล้ว เดินทางกันอีกแล้ว 4 ตัว
สวัสดีค่ะ วันนี้เดินทางไปด้วยกันอีกนะคะ
พี่ทองเอก ทองสร้อย ไข่มุก นั่นก็คือนับเงินนะคะ
เราจะเอาแมวไปฝากโรงแรมแมว เพราะเราต้องเดินทางไปชัยภูมิกันินะคะ
นั่นก็คือนับเง น
ไปกันเลย ในระหว่างเดินทางก็ร้องเสียงเจี๊ยวจ้าวกันใหญ่เลย เมื่อเดินทางมาถึงโรงแรมแมวแล้ว ก็แยกแมวเป็น2ห้อง ทองเอกอยู่กับน้ำเงิน พี่สร้อยอยู่กับไข่มุกค่ะ ในระหว่างเดินทางก็มีฝนตกมาตลอด แต่เราก็ไม่หงุดหงิดค่ะ แล้วก็มีหมอกเยอะมากเลย เดี๋ยวจะพาไปชมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เป็นส่วนของลำตะคอง ซึ่งมีหมอกเยอะมากเลย เห็นชัดๆเลยค่ะว่าหมอกลอยไปจนถึงยอดของกังหันเลย และที่เรามองเห็นไปขาวๆเป็นลำตะคองนะคะ แต่มองไม่เห็นนั่นคือทะเลหมอกดีๆนั่นเอง และแล้วก็เดินทางมาด้วยความปลอดภัยค่ะ ถึงเวลา 1 ทุ่มครึ่ง แต่นี่เป็นภาพกลางวัน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้เดินทางปลอดภัยค่ะ และแล้ววันรุ่งขึ้นก็เริ่มปฏิบัติการกับแมวที่จะต้องพาไปรับวัคซีน ถ้าเราจะให้คุณหมอมาเขามาได้แค่วันพุธค่ะ ก็เลยต้องไปเอง นี่คือสีหมอกแมวกรามหักที่หลงทางมา ก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี
นี่ก็เสร็จเรียบร้อย นี่ใครนี่วีโก้ใช่ไหม นี่ก็เป็นพี่โก้นะ พี่โก้ออกมา
วีโก้ที่เป็นเอดส์แมวค่ะ
พี่โก้กระดิ่งวัว กระดิ่งวัวที่หมอเขาบอกให้เราจะเสียงดังไงเงี้ยเงี้ยเงี้ยพี่โก้นะ พี่โก้นะ
วีโก้ออกไปนอกบ้านแล้วเดินกัดมา ยังไม่หายจนณปัจจุบันนั่นก็คือเป็นเอดส์แมวนั่นเอง เราต้องล้างแผลให้ทุกวันด้วย วันนี้ฝึกฉีดวัคซีนให้แมว เพราะเคยทำเฉพาะในคนและในน้องหมาปรากฏว่าไม่สำเร็จค่ะ
ทองบัวหยอดยานะ หยอดยาให้พี่เขาหยอดยา โอเคขอบคุณค่ะ ไหนดูหน้าดิ ไหนอะ สีหมอกหยอดยา
ก็มีงานล้างกรงล้างห้องนอนของแมวรออยู่ค่ะ
วันนี้มาได้แค่4ตัว8ตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะ สรุปแล้วมาได้แค่นี้นะคะ
วันรุ่งขึ้นอีกวันปฏิบัติการก็สำเร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ก็คือเจ้าของของสัตว์เลี้ยงอีกท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งมารอรับน้องหมาเราได้ทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะคะ อาการน้องหมาหายป่วยดี ขอบคุณคุณหมอและพี่เลี้ยงนะคะ ช่วงนี้เรามีงานและเดินทางบ่อย
มาแล้ว
เพื่อนที่มีช่องที่รอเราไปเยี่ยม
มาแล้วโอเลี้ยง
รอตามคิวนะคะ
ปลอกคอยังไม่ได้ใส่ให้นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะหยอดยามาค่ะ หยอดบราเวกโต ซึ่งยาตัวนี้ก็ป้องกันพยาธิเห็บหมัด อยู่ได้3 เดือนค่ะ มาแล้ว โอเลี้ยงมา โอเลี้ยงเริ่มมา โอเลี้ยงขึ้นมา มา ตอนแรกกะว่าจะเอาไปกรุงเทพด้วย ไปดูแล แต่เกรงว่าทางนู้นเขาจะหงุดหงิดกัน คุณยายเลยบอกว่าไม่เป็นอะไร ดูแลเองได้ อ่ะ โอเลี้ยง โอเลี้ยงนะ โอเลี้ยง ก็โอเลี้ยงหายไปตั้งนานน่ะ
โอเลี้ยงได้รับวัคซีนเริ่มต้นใหม่ ส่วนช่องปากก็ต้องดูแลต่อไปค่ะ วันนี้ก็หาเวลามาหามารวย
แล้วก็มาหามารวยอีกนะ ไม่พ้นที่จะต้องมาร้านนมเหนียวปังปิ้ง นี่เอานี้มาให้ เปลี่ยนยี่ห้อดู บ้านคุณยายบอกว่าอร่อยนะคะ
แล้วเราก็ได้เวลามาเยี่ยมนับทอง ซึ่งเป็นพี่สาวของนับเงินค่ะ ที่นี่ก็มีแมวหลายตัว เอาถาดอาหารแบบใหม่มาให้ด้วย เพื่อจะได้ไม่ต้องก้มกินมากค่ะ แล้วก็เอาอาหารมาให้ด้วย วันนี้นับทองอ้วนขึ้น เนื่องจากอาหารที่เราให้มาคราวที่แล้ว จะอุดมไปด้วยโปรตีนและไขมัน ซึ่งบำรุงขน แล้วก็ได้ผลดีที่สุดเลยค่ะ เพื่อนๆคะ การที่สัตว์เลี้ยงเราป่วยอย่าคิดว่าเป็นภาระนะคะ และวิตกกังวลเกินไปค่ะ เป็นอะไรก็รักษาตามนั้นเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ กดไลค์ กดติดตามด้านล่างแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วกลับมาเจอกันอีก Thank you for watching and see you later.